สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์สุทนครับแล้ววันนี้ผมก็จะมาทำการใช้ Docker ในการสร้างคอนเทนเนอร์ของผมนะครับโดยผมชื่อนายอาสฟัตมาโมครับ เลข ID 3 ตัวท้ายก็เป็น 369 ครับอยู่ชั้นปีที่ 1 ครับตอนนี้ครับผมก็จะไปเริ่มทำกันเลยนะครับ อย่างแรกแล้วก็คือผมต้องไปเปิดที่ Command Prompt ครับ CMD Command Prompt ในตัวเครื่องผมครับ C Command Prompt จากนั้นผมก็ทำการเปลี่ยน drive ครับอ๋อผมเขียนผิดไปอย่างแรกก็คือที่ผมต้องก็คือผมไม่แน่ใจว่าผมตั้งมายังครับ ผมตั้งแล้วใช้งานได้เลยครับจากนั้นผมก็จะทำการสร้างคอนเทนเนอร์ของผมเลยนะครับ ก็คือผมก็ไป copy โค้ดในไฟล์ที่เรียนนะครับจากนั้นก็ทำการรันนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน password ของผมเป็น 2004 เป็นปีเกิดผมครับเพื่อจะได้จำได้ครับ และไฟล์พอร์ตเลขพอร์ตก็คือ 3306 ในการคอนเทนเนอร์ของผมกับ host นะครับ ก็คือเป็นการเข้าถึงกันนะครับ แล้วตรงลบ d ลบขีด d นี่ก็คือถ้าที่ผมเข้าใจก็คือมันเหมือนกับว่าผมพอเวลาผมเขียนตรงนี้มันคือมันจะรันเลยครับ มันจะรันตัวคอนเทนเนอร์ของผมเลยครับ ก็คือถ้าผมจะไม่อยากรันก็คือผมต้องทำการ remove มันครับ ก็คือตัวนี้ถ้าผมกดสร้างคอนเทนเนอร์นี้มันก็คือมันทำการรันเลยครับ เพราะว่ามีตัวลบ d จากที่ผมไปศึกษาข้อมูลมันนะครับ ผมรันสำเร็จ ผมจะเช็คว่ามีคอนเทนเนอร์อยู่ใน Docker ผมไหม ก็คือ ps โอเค ผมสร้างสำเร็จด้วยครับ ก็คือมีคอนเทนเนอร์ที่ผมสร้างก็คือ image ครับ จากนั้นผมสร้างนี้เสร็จแล้วผมก็ต้องเข้าไปอยู่ในโหมด bash นะครับ โหมด bash เพื่อผมจะได้ทำการสร้าง ในการสร้างอยู่ในโหมด bash สามารถทำการสร้างพวก database ได้ครับทำ database และทำ table ได้ครับ ก็คือโหมด bash ผมก็ไป copy ไฟล์ copy code source code จากในสไลด์เหมือนกันครับ mysql exec my bash docker exec bash จากนั้นผมก็ต้องใส่รหัสครับ ก็คือมันมีตัว key code ก็คือผมจะเข้าถึงตัว mysql แล้วก็ my root แล้วก็ลบ p ครับ ไม่ใช่ลบ p เป็นขีด p ครับ password ที่ผมตั้งไว้ก็คือ 2004 ครับ 2004 ผมงงว่ามันไม่ขึ้นให้ผมครับ มันจะสับสนมากครับ ว่าผมเขียนอะไรลงไป โอเค ตอนนี้ผมสามารถเข้าถึงตัว คอนเทนเนอร์ผมแล้วครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเครื่องของคอนเทนเนอร์ครับ ผมไม่ได้อยู่ในเครื่อง host ครับ ถ้าผมคิดในความคิดผมนะครับ ก็คือ จากนั้นผมก็ทำการสร้าง create database ครับ create database เป็น store ครับ คุณ create พอคุณ create เสร็จแล้ว มัน query โอเคคุณก็คือมันสร้างให้คุณแล้วนะครับ database จากนั้นคุณก็ต้องสร้างเสร็จแล้วคุณก็ต้องทำการใช้มันนะครับ ก็คือ use store ครับ ผมการ use store ครับ โอเคตอนนี้ผมใช้ store แล้ว นั้นพอเสร็จขั้นตอนนี้แล้ว พอเสร็จขั้นตอนนี้แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการสร้าง table table อย่างแรกที่ผมจะสร้างคือนั่น category ครับ category ผมก็ไป copy จากในสไลด์มาเรียบร้อยแล้วครับ As anyway run โอเค ผมก็จะทำการสอบว่าผมสร้างหรือเปล่าครับ จริงๆก็มันก็สร้างแล้วนะครับ ที่ผมรู้สึกว่ามันรันได้ก็คือผมว่าคิดว่ามันน่าจะสร้างได้นะครับ ก็คือผมทำการไม่ใช่ docker ps เป็นการshow table ครับ show table มี s ด้วยครับ โอเค ผมสร้างสำเร็จแล้วครับ จากนั้นผมสร้าง table store แล้ว ไม่ใช่ผมสร้าง table ของ category แล้วผมจะไปสร้างของ book ต่อก็คือมันมีทั้งหมวดหมู่หนังสือ แล้วก็ตัวหนังสือเองนะครับ ก็คือก็ผมไป copy จาก paste anyway ครับในสไลด์เหมือนกันครับ โอเค ตอนนี้ผมสร้าง table อีกอันหนึ่งแล้ว ผมก็จะทำการตรวจสอบว่าผมสร้างหรือเปล่า จริงๆก็สร้างแล้วครับ เพราะว่ามันรันได้ครับ โอเค ตอนนี้ครับก็คือผมมีทั้ง table อยู่2 table ก็คือ book กับ category ก็คือมีทั้งหนังสือและหมวดหมู่หนังสือ ซึ่ง database ที่อาจารย์บอกก็คือมันจะเชื่อมต่อกันใช่ไหมครับ คือมันจะมีความสัมพันธ์ในรูปแบบของข้อมูลอยู่นะครับอันที่ผมเข้าใจก็คือถ้าเป็น book กับ category ก็คืออาจจะสัมพันธ์ในเรื่องของ ID อะไรอย่างงี้ครับ จากนั้นผมก็จะยัดข้อมูลเข้าไปใน category ครับ ก็คือจะยัดพวกหมวดหมู่หนังสือ และจำID ครับ ด้วยหมวดหมู่หนังสือก็ผมก็จะทำการ insert ข้อมูล insert into เข้าไปครับ insert เข้าไปก็คือการแยกคือการแทรกข้อมูลเข้าไปก็คืออย่างแรกที่ผมจะตั้งก็คือ ID ที่หนึ่งก็คือ history stuff ครับ ก็คือเป็นหมวดหมู่หนังสือที่เป็นพวกhistory ก็คือประวัติศาสตร์ครับ ก็คือ yes king ครับ yes king ไม่ yes king คือ history stuff ครับ และอันที่สองผมก็จะยัดหมวดหนังสืออยู่ใน category ก็เป็นจะเป็นก็คือ Novel ครับ novel ก็คือนวนิยายครับ จะทำการยัดเข้าไป โอเค ตอนนี้ผมมีหมวดหมู่หนังสืออยู่สองหมวดหมู่ครับ ใน category แล้วผมจะยัดเข้าไปอีกอันหนึ่งครับ ผมจะยัดเข้าไปในสามเข้าไปใน category เรียบร้อยครับผมก็จะทำการเช็คว่าผม ลงไปในรูปแบบไหนครับ ที่ผมเขียนเข้าไป describe แล้วก็ category ไม่ใช่ครับผมผิดหนึ่งselect ครับ select เข้าไปในดู select star from select star from book from category ครับ category จากนั้นก็ตอนนี้ผมก็ยัดข้อมูลเข้าไปสามหมวดหมู่หนังสือครับ ก็คือมี history stuff novel stuff แล้วก็ programming stuff ครับจากนั้นผมก็จะสร้างตัวข้อมูลเข้าไปใน book ต่อครับ ก็คือผมจะสร้างข้อมูลที่เป็นหนังสือครับ เข้าไปใน book ก็ผม copy จากตรงนี้ครับ ผมทำการยัด book เข้าไปเล่มหนึ่งครับ จากนั้นก็เป็นเล่มที่สองครับ เล่มที่สองก็คือเป็นหมวดหมู่ของเป็นหนังสือของโปรแกรมครับ จากนั้นที่สามก็เป็นหมวดหมู่ของ category ไม่ใช่ไม่เป็น SQL Learning ครับ หนังสือ SQL ครับ โอเค ตอนนี้ผมทำการสร้างข้อมูลเข้าไปใน book เลยครับ ผมจะทำการตรวจสอบว่าผมสร้างเข้าไปแล้วรูปแบบการสร้างมันเป็นยังไงครับผมก็เป็นการ select ครับ select เข้าไปในตัว book star แล้วก็ from books book ไม่มี s ครับ โอเค ตอนนี้ผมทำการสร้างก็คือมีทั้ง title price stock amount category ID ครับ โดย foreign key ที่ผมจะทำการให้มันสัมพันธ์กันก็คือตัว ID กับ category ตัวนี้ครับเพื่อทำการสัมพันธ์ระหว่างก็คือ foreign key ที่ foreign key นั่นเองครับ จากนั้นผมทำการเชื่อมมันก็คือทำการจอยนะครับ ผมจะเขียนตามในสไลด์เลยครับ ผมจะเขียนตามที่อาจารย์สอนวันนั้นเลยครับ ก็คือผมว่าแบบนี้ผมว่าเข้าใจมากกว่าในสไลด์นะครับ ผมไม่รู้ว่า inner คืออะไรครับทำการเพิ่มตัว stock amount เลยครับ stock amount amount A M O U N T ผมยังไม่ช่ำมากครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือผมทำการเชื่อมแล้วครับ เชื่อมระหว่าง 2 ตารางเข้าด้วยกันครับ ก็คือในความสัมพันธ์ตรงนี้คือ category ตรง 1 1 ก็คือthe Yes King ครับ ก็คือ category ID ก็คือ 1 หมวดหมู่หนังสือที่ 1 ก็คือ history ครับ และอันที่ 2 ก็เป็น C บวกบวกบวกก็คือโปรแกรมอยู่ในหมวดหมู่หนังสือที่ 3 ก็คือ programming stuff ครับ อย่างที่เห็นก็คือ C บวกบวกก็ programming stuff SQL learning ก็ programming stuff The Yes King ก็ history stuff ก็คือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ครับ ก็คือเป็นการเชื่อมต่อระหว่างข้อมูลตัวนี้กับอีกตัวหนึ่งครับ เชื่อม table ครับ เชื่อม table ครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ